ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 ค่ำคืนที่สวนธรรมอารี วันจันทร์ญาติโยมก็ ไปทำงานกันวันแรกนะ ไป มีเรื่องราวต่างๆเข้ามากระทบมากมาย สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป เราก็เริ่มต้นกันใหม่นะ ถ้า มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็อย่าได้ค้างคาอยู่ในใจนะ ก็หมั่นที่จะมีสติรู้สึกตัวเนี่ย มีกายคตาสติเนี่ยเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก มีหลักใจไว้เนี่ยให้ใจได้มีที่พึ่ง มีเพื่อนที่แท้จริงเนี่ย อยู่กับกายคตาสติ อยู่กับลมหายใจบ้าง อยู่กับการทำความรู้สึกตัวบ้างเนี่ย ก็จะเป็นเพื่อนแท้เนี่ยมีเพื่อนแท้ที่จะไม่มีวันทิ้งกันนะ ถ้าใจเราเผลอไปกับอกุศล เผลอไปคิดนะก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยก็กลับมารู้สึกตัวอยู่ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในวันนี้ ล้วนดับไปหมดแล้วนะ ก็อย่าให้มีเรื่องราวต่างๆได้ค้างคาอยู่ในใจ ทุกอย่างเกิดมาแล้วก็ดับไป อย่าเอาใจไปฝากไว้กับสิ่งที่เป็นสมมุติมายานะ รูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติมายานะ ถ้าเอาใจไปฝากไว้เนี่ยใจก็เป็นทุกข์นะ อย่าเอาใจไปฝากไว้นะกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไปนะ สิ่งที่เรารักมากที่สุดนะของรักที่ คนรักทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวนะถ้าเอาใจไปฝากไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่ชั่วคราวนะ จะให้มีความสุขนั้นก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะสิ่ง ที่เอาใจไปฝากไว้ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา นะก็ให้ใจได้มีที่พึ่งไว้นะอยู่กับกายคตาสติ อยู่กับลมหายใจบ้างนะรู้เนื้อรู้ตัวไปสบายๆให้ใจได้เป็นกุศลนะกายคตาสตินะก็เป็นบ่อกเกิดแห่งของกุศลทั้งปวง พออยู่กับ ลมหายใจบ้างอยู่กับการทำความรู้สึกตัวบ้างเนี่ย ใจก็เริ่มเป็นอุเบกขาเนี่ย ไม่ยินดียินร้ายกับสภาพธรรมต่างๆใจก็เริ่มมีความสงบร่มเย็นขึ้นมาอยู่ในจิตใจ ทำความรู้สึกตัวสบายๆนะด้วยใจที่อ่อนโยนนะ ในระหว่างชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็รักษาศีลรักษาศีล หมั่นที่จะเนกขัมมะอยู่เนืองๆเนี่ย รักษาศีลห้าบ้างเนี่ยบางท่านก็จะรักษาศีลแปดบ้างนะ แต่ก็พบความจริงว่า เมื่อรักษาศีลแล้วแต่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ทุกข์ก็ยังเกิดอยู่นะ ทุกข์ก็ยังเกิดอยู่นะทุกข์ก็เกิดจากการที่บางทีก็ต่อให้รักษาศีลห้าแต่บางทีใจเราก็เผลอพลั้งไปกับบาปอกุศลนะเผลอไปกับรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องยกระดับจิตใจขึ้นมานะเป็นอินทรีย์สังวรศีล นะโดยการเห็นโทษภัย จากสิ่งต่างๆเนี่ย มีปัญญาเป็นองค์นำเห็นโทษภัยก่อนว่าทุกครั้งที่ปล่อยใจ เพลิดเพลินไปกับอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยนำมาซึ่งทุกข์เพลิดเพลินไปกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ย อันเป็นที่น่าพอใจหรือไม่พอใจก็ตามเนี่ยนำมาซึ่งทุกข์ ถ้าเราเพาะบ่มปัญญาเห็นปัญญาอยู่อย่างนี้เนืองๆเนี่ย ก็จะเกิดการที่จะรักษาอินทรีย์สังวรศีลขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องเจตนามากนะโดยที่เราเห็นคุณค่าและเราก็จะทำอย่างแท้จริงเนี่ย พอเริ่มมีอินทรีย์สังวรศีลโดยการมีกายคตาสติเนี่ยเป็นหลัก ของใจอยู่เนี่ย ก็จะเริ่มเห็นเรื่องราวต่างๆแล้วนะ เอ๊ะทำไมอยู่ๆเรื่องอยากจะไป ดูหนังเนี่ยทำไมอยู่ๆเรื่องนี้ผุดมาเนี่ยก็เริ่มเห็นเหตุเนี่ยเข้าไปเห็นเหตุ อ๋อเพราะว่าเราเนี่ยไปติดหนังเรื่องนี้นะทีนี้ก็มีสองทางเลือกนะโดยการที่จะกลับไปดูต่อหรือว่าจะอดทนอดกั้น เห็นว่าผลมาจากเหตุเนี่ยถ้าเราไม่ลดละเลิกสิ่งนี้จะผุดมาไม่หยุดนะ ก็เริ่มเห็นอีกว่าบางทีเอ๊ะทำไมเรื่องนี้ทำไมเรารู้สึกผูกพันกับเรื่องนี้จังเลยเนี่ยทำไมรู้สึกยึดถือกับเรื่องนี้จังเลยเนี่ย ก็เข้าไปเห็นเหตุอีกว่าอ๋อทุกข์มาจากการยึดถือเนี่ยก็จะค่อยๆปล่อยวางจากสิ่งต่างๆเนี่ย ภาระทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย เป็นสิ่งภายนอกแต่คนทั่วไปนั้น ก็จะนำภาระนั้นมาอยู่ที่ใจนะ อย่างคนทำงานเป็นเจ้านายมีภาระต่างๆที่ต้องดูแลมี ลูกน้องที่ต้องดูแลมีธุรกิจที่ต้องดูแลเนี่ยมีครอบครัวที่ต้องดูแลเนี่ยภาระทางโลกเนี่ยเป็นภาระอยู่ภายนอกแต่คนส่วนใหญ่นั้นก็จะเห็นภาระจากภายใน นะแต่ถ้าเราเห็นเท่าทันเราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแต่รู้เท่าทัน ภาระอันหนักอึ้งอยู่ในใจเนี่ยเวลาไปยึดถือขึ้นมาใจเป็นทุกข์ขึ้นมาเลยเนี่ยก็เห็นเหตุอ๋อเวลาใจไปยึดถืออะไรเนี่ยใจก็เป็นทุกข์ไม่มีทุกข์ใดไม่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นทุกครั้งที่เข้าไปยึดใจเป็นทุกข์เลยเนี่ยก็จะเริ่มเห็นเหตุเห็นเหตุเข้าไป โดยจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่เนี่ยก็จะเห็นเหตุเห็นเหตุก็จะไปละที่เหตุเอ๊ะทำไม อยากไปฟังเพลงเรื่องนี้จังเลยเนี่ยอ๋อก็เพราะว่าเราชอบนี่ ถ้าไม่ลดละเลิกเลยสิ่งนี้ก็จะผุดมาเรื่อยๆเอ๊ะทำไมรู้สึก ไม่พอใจกับเรื่องนี้อ๋อเพราะเรามีความยึดถือกับเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็ค่อยๆลดละเลิกไป สิ่งนี้ก็เป็น เนกขัมมะนะเป็นการเนกขัมมะระดับจิตใจนะ เป็นสัมมาสังกัปปะในระดับจิตใจนะที่เห็นเหตุว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์นะเป็น ปัญญาที่มาจากสัมมาทิฏฐินะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยก็เป็นในส่วนของปัญญานะเข้าไปเห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์นะทุกข์เกิดที่ไหนก็ค่อยๆละไปอยู่ในที่นั้นนะ หลักการภาวนานะหัวใจสำคัญ มากๆเลยนะคือการวางจิตวางใจนะพระองค์ก็จะให้หลักใจ เหมือนชาวนานะที่ จะทำนาเนี่ยกิจของชาวนาเนี่ยที่ต้อง เร่งรีบนะในการไถคาดนาเนี่ยทำกิจในการไถคาดนาบ้างเนี่ย ทำกิจในการหว่านเมล็ดลงไปบ้างพอทำกิจหว่านเมล็ดเสร็จก็ต้องเตรียม เปิดน้ำเข้าระบายน้ำออกนะ ชาวนาก็ได้แต่ทำกิจอย่างขมักเขม้นนะ พอทำกิจเรียบร้อยแล้วชาวนานั้นเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ฤทธิ์ดลบันดาลไม่ต้องตั้งจิตตั้งใจว่าเนี่ย รวงข้าวนี่จะเกิดในเมื่อไหร่เนี่ย เมล็ดข้าวเนี่ยจะเกิดในวันนี้รวงข้าวจะเกิดในวันพรุ่งนี้นะ ข้าวนี่จะหุงได้ในวันมะรืนในวันถัดไปเนี่ยก็ไม่ต้องตั้งจิตตั้งใจอย่างนั้นนะ เพราะว่าข้าวนั้นจะงอกได้ก็เกิดจากเหตุปัจจัย ด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมบ้าง ฤดูกาลต่างๆบ้างนะฉันใดก็ฉันนั้นนะพระองค์ก็ให้ภิกษุ หมั่นที่จะศึกษาในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาหมั่น สร้างเหตุในการศึกษา ศีลสมาธิปัญญาอยู่เนืองๆเนี่ย โดยที่ไม่เอาใจไปฝากไว้ไปผูกใจไว้ว่าเนี่ยใช้ฤทธิ์ต่างๆดลบันดาลว่าจิตของเราจะหลุดพ้นจากอาสวะในวันนี้ในวันพรุ่งนี้ในวันมะรืนนี้นะ แต่ก็ให้สร้างเหตุนะโดยการที่ทำความพอใจนะในการสร้างเหตุ คือหมั่นศึกษาในศีลสมาธิปัญญาอยู่เนืองๆเนี่ยพระองค์ก็ให้หลักใจไว้อยู่กับการสร้างเหตุนะไม่เอาใจไป เกาะที่ผลว่าผลจะเกิดเมื่อไหร่นะจิตจะหลุดพ้นเมื่อไหร่เพราะการที่จิตหลุดพ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับวาระของแต่ละท่านเนี่ย ว่าสร้างเหตุปัจจัยมามากน้อยแค่ไหนแต่เราก็ได้อยู่กับการสร้างเหตุนะเป็นการทำที่ดีที่สุดนะ ทำได้ดีที่สุดคือการสร้างเหตุนะไม่สามารถควบคุมผลได้นะแต่เราสร้างเหตุไว้ได้ ในการภาวนานั้นเนี่ยเราก็ต้องวางใจไว้ว่าเราก็อยู่กับการสร้างเหตุนะทุกครั้งที่เอาใจไปผูกพันที่ผลนะก็จะเป็นตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ มีความดิ้นรนกระวนกระวายอยากจะทำอะไรให้เป็นอะไรอยู่ในใจนะก็มีตัณหาเป็น พื้นฐานก็จะทำให้ใจเป็นทุกข์ได้ถ้าเราเอาใจไปผูกไว้ที่ผลนะ เพราะสรรพสิ่งนั้นเกิดมาแต่เหตุนะมีความเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่นะ ถ้าสมมติพัดลมกำลังหมุนอยู่เนี่ยถ้าโยมอยากให้พัดลมหมุน โยมทำยังไงโยมนะถ้าอยากจะให้พัดลมหยุดถ้าสมมติเอามือเข้าไปทำเป็นไงก็เจ็บนะ ถ้าเอาไม้ไปแหย่ก็พังเลยนะ พัดลมนั้นหมุนเพราะว่านะมีกระแสไฟเข้าไปมอเตอร์หมุนอยากให้พัดลมหยุดทำยังไงก็ ปิดสวิตช์นะปิดสวิตช์นะเราไม่ไปทำที่ผลตรงๆแต่เราอยู่กับการสร้างเหตุนะอย่างห้องเนี้ยเป็นห้องแอร์เนี่ยอุณหภูมิตอนนี้อาจจะ25องศา ถ้าอยากให้ห้องนี้อุณหภูมิกลับมาเป็น ก่อนที่จะเปิดแอร์นะเป็นอุณหภูมิปกตินะอุณหภูมิบรรยากาศ รอบๆเนี่ย ทำยังไงนะ ก็ไม่ไปไล่ดับที่ตัวแอร์นะไม่ได้ไปไล่ดับที่ตัว คอยร้อนคอยเย็นนะแต่ คอมเพรสเซอร์นะนั้นเนี่ยจะทำงานได้ก็ต้องมีกระแสไฟเข้าไปนะ ก็ปิดสวิตช์นะ ปิดการจ่ายไฟเข้าไปก็แอร์ก็ดับนะ ถ้าเราอยากให้ไฟในห้องนี้ดับก็ไม่ไปไล่ดับไฟนะ แต่ปิดสวิตช์ไฟก็ดับนะ ถ้าเราอยากกินกล้วยนะก็ปลูกกล้วยนะ แต่ถ้าเราอยากกินกล้วยแต่เราไปสร้างกล้วยขึ้นมา ไปทำเค้กกล้วยมาหรือว่าไปทำกล้วยสังเคราะห์มา ก็ไม่อร่อยเหมือนกล้วยนะก็จะรสชาติหวานๆนะแต่ก็ไม่เป็นกล้วยจริงๆนะ อยากเหตุอะไรนะเราก็ ไม่ไปมุ่งไปทำที่ผลตรงๆหรอกนะถ้าเราอยากจะ มีสมาธิเนี่ยสัมมาสมาธิเหตุเกิดของสมาธิในเบื้องต้นนะปฐมฌานเนี่ยสงัดจากกามและอกุศลธรรมนะ เราก็ต้องสร้างเหตุคือการสงัดจากกามและอกุศลธรรม จะสงัดจากกามและอกุศลธรรมได้เนี่ยก็ต้องหมั่น มีสติรู้สึกตัวอยู่เนี่ย ปรับจิตปรับใจให้เป็นระเบียบนะจิตใจเราก็อาจจะมีเรื่องราวต่างๆเหมือนห้องรกๆเนี่ยพอมีสติสร้างเหตุความรกนั้นก็จะค่อยๆถูกจัดระเบียบเป็นความเรียบร้อยขึ้นมา พอใจเรียบร้อยขึ้นมาหมั่นที่จะเนกขัมมะมาอยู่เนืองๆเนี่ย บาปอกุศลธรรมดับไปรู้ลมหายใจสบายๆใจก็จะค่อยตั้งมั่นตั้งมั่นขึ้นมาไปตามลำดับ แต่ถ้าเรามุ่งไปที่ทำสมาธิมุ่งไปทำที่ผล ก็จะเป็นตัณหาเป็นอกุศลนะพอเป็นอกุศลปฐมฌานก็เข้าไม่ได้นะเพราะปฐมฌานนั้นสงัดจากกามและอกุศลธรรมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ไปมุ่งไปที่ทำที่ผล แต่อยู่กับการสร้างเหตุนะ ถ้าเรามีทุกข์ในใจนะทุกข์จะหมดไปด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์8นะ เริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐินะรู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์นะ ทุกข์เกิดจากอะไรได้บ้างเนี่ยเกิดจากตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์เกิดจากอุปทานในขันธ์ยึดมั่นถือมั่นจนเป็นตัวเราของเราขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์เกิดจากการผิดศีลนะเกิดจากการไม่เนกขัมมะนะปล่อยจิตปล่อยใจให้เพลิดเพลินไปกับรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราเห็นเหตุแล้วเราก็หมั่นสร้างเหตุเนี่ย สร้างเหตุในการลดละเลิกเนี่ยรักษาศีล ขึ้นมา ศีล5บ้างศีล8บ้างเนี่ย สำรวมกายวาจาให้เป็นปกติเนี่ยแล้วก็ยกระดับขึ้นมาในส่วนของอินทรีย์สังวรศีล เพราะว่าศีล ถ้าเรารักษาแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจเผลอแป๊บเดียวเนี่ยอกุศลก็เกิดใจก็เป็นทุกข์นะ พอเริ่มยกระดับจิตใจเป็นอินทรีย์สังวรศีลเนี่ย จิตใจก็จะชุ่มเย็นเป็นปกตินะหมั่นที่จะเจริญ สัมมาวายามะอยู่เนืองๆเนี่ยหมั่นที่จะระวังนะเป็นระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดก็อย่าได้เกิดขึ้นมีความเพียรอยู่เนี่ยในการระวังบาปอกุศลธรรม หมั่นที่จะ อกุศลธรรมอะไรเกิดแล้วก็หมั่นที่จะละออกเนี่ย โดยการมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ย หมั่นเจริญกุศลไว้เนี่ยกุศลธรรมอะไรเกิดขึ้นก็ทำให้มากเจริญให้มาก ก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย ถ้าเรารักษาศีลไปตามลำดับเห็นว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย ถ้าทำแบบเนี้ยเป็นปกติอยู่เนืองๆเนี่ยจนหมดเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเนี่ย โดยที่ใจเนี่ยไม่อยากจะไปผิดศีลอีกเลยเนี่ยให้ตายยังไงก็ไม่อยากผิดอีกเลย ให้จะไปเหยียบมดให้จะไปตบยุงให้จะไปทำร้ายใครเนี่ยใจไม่มีอีกเลยเนี่ยหรือว่ามีหมดเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเนี่ย อินทรีย์สังวรศีลนี่ก็ทำเป็นปกติเลยเพราะว่าเห็นโทษภัยเผลอแป๊บเดียวทุกข์เลยปล่อยใจแป๊บเดียวเกิดนันทิราคะขึ้นมาอยู่ในใจ เกิดภพขึ้นมาในใจก็ดิ้นรนเป็นทุกข์เลย เห็นโทษภัยอยู่เนืองๆเกิดจากปัญญาที่สั่งสมมานะเป็นองค์นำอยู่นะศีลก็มาจากปัญญานะพอ ศีลเริ่มบริบูรณ์ขึ้นเนี่ยจิตใจจะชุ่มเย็นเป็นปกตินะ กายภาพพัฒนามาอย่างดีแล้วเนี่ยสภาวธรรมก็จะค่อยๆพัฒนาไปตามลำดับเนี่ย พระองค์ก็จะให้หลักใจไว้อีกว่าเนี่ยเมื่อเธอมีศีลบริบูรณ์แล้วเนี่ยเป็นศีลที่เกิดจาก ปัญญาเนี่ยที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเจตนาว่า ความไม่ร้อนใจจะไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่าผู้ที่มีศีลเป็นปกติแล้วมีความชุ่มเย็นอยู่ในจิตใจไม่ไปทำร้ายใคร จิตใจก็ไม่ปล่อยให้เพลิดเพลินไปกับรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยมีอินทรีย์สังวรศีลอยู่ ผู้มีศีลเป็นปกติแล้วเนี่ยความไม่ร้อนใจก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ยไม่ต้องตั้งเจตนาจงใจว่าจงไม่ร้อนใจเถิดเนี่ยยังไงก็เกิดอยู่ดีนะเพราะเหตุถูกผลก็ย่อมถูกเนี่ย เมื่อมีความไม่ร้อนใจแล้วเนี่ยเธอก็ไม่ต้องเจตนาว่า ปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้นเนี่ยพอผู้ที่มีความไม่ร้อนใจแล้วเนี่ยปราโมทย์เนี่ยความ ชื่นใจเนี่ยความแช่มชื่นใจเนี่ยก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ยความสบายอกสบายใจแช่มชื่นบันเทิงใจก็ย่อมเกิดเป็นธรรมดาสำหรับผู้ที่มีความไม่ร้อนใจนะ ผู้ที่มีปราโมทย์แล้วก็ไม่ต้องเจตนาว่าปีติจงเกิดขึ้นพอผู้ที่มีปราโมทย์แล้วปีติก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะ ผู้ที่มีปีติเนี่ยก็ไม่ต้อง ตั้งจิตตั้งใจเจตนาว่า ปัสสัทธิเนี่ยกายใจสงบระงับเนี่ยจงเกิดขึ้นพอผู้ที่มี ปิติแล้วนะก็ย่อมเกิดความสงบกายสงบใจเกิดปัสสัทธิขึ้นมา โดยธรรมชาติเลยนะ ผู้ที่มีกายใจสงบแล้วมีปัสสัทธิแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตั้งเจตนาว่า ความสุขจงบังเกิดขึ้นเถิดเนี่ย พอผู้ที่มี ปัสสัทธิแล้วเนี่ยความสุขย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะ ผู้ที่มีความสุข แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเจตนาว่า จิตจงตั้งมั่นเถิดเนี่ยพอผู้ที่มีความสุขแล้วเนี่ยจิตก็ย่อมตั้งมั่นเป็นธรรมดานะ ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นแล้วไม่ต้องเจตนาว่า จงรู้เห็นตามความเป็นจริงเถิดเนี่ยพอผู้ที่มี จิตตั้งมั่นแล้วก็ย่อมเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นธรรมดาเนี่ย เมื่อเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่ต้องเจตนาว่า จงเกิดนิพพิทาเถิดเนี่ยจงเบื่อหน่ายเถิดเนี่ยพอผู้ที่มีเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว นิพพิทานั้นย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ย ผู้ที่เกิดนิพพิทาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเจตนาว่า จงเกิดวิราคะเถิดเนี่ยจงคลายความยึดถือเถิดเนี่ยพอผู้ที่มี นิพพิทาแล้วเนี่ยก็ย่อมเกิดวิราคะนะเป็นธรรมดา ผู้ที่มีวิราคะธรรมแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเจตนาว่า ย่อมเกิดวิมุตติญาณทัศนะเถิดเนี่ยพอผู้ที่ มีวิราคะธรรมแล้วเนี่ยย่อมเกิดวิมุตติญาณทัศนะเป็นธรรมดาเนี่ยธรรมทั้งหลายก็ไหลไปสู่เหตุเนี่ย พระองค์ก็ให้เห็น หลักจิตตั้งจิตตั้งใจไว้เนี่ยไม่ไป เกาะที่ผลเนี่ยไม่เอาใจไปเกาะที่ผลแต่ให้อยู่กับการสร้างเหตุเนี่ยสร้างเหตุคือการเจริญอริยมรรคมีองค์8เนี่ยพัฒนาทั้งกายภาพนะและสภาวธรรมก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปตามลำดับนะ อย่างพวกเรามาเข้าคอร์สกันหรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ในยกการฝึกเนี่ย คนในยกกับคนนอกยกเนี่ยคนเดียวกันไม่ยมนะ หรือว่าคนเราอาจจะเคยเข้าคอร์สปฏิบัติ คนในคอร์สกับคนนอกคอร์สเนี่ยคนเดียวกันไหมนะ ถ้าเมื่อไหร่คนในคอร์สกับคนนอกคอร์สเนี่ยคนเดียวกันเนี่ย สมมุติว่าเราเข้าคอร์สปฏิบัติเราออกไปใช้ชีวิตนะ เราออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ เช้านี้ก็อยากจะตื่นมาทำวัดสวดมนต์เป็นปกตินะ เวลาสวดมนต์ก็มีโอกาสได้นั่งใกล้ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีโอกาสสวดคำสรรเสริญพระองค์เนี่ยมีความแช่มชื่น มีปราโมทย์มีปิติหล่อเลี้ยงอยู่เนี่ย การใช้ชีวิตนี่ก็เนกขัมมะเป็นปกติเลยอยู่ในคอร์สยังไงข้างนอกก็อย่างนั้นเลยคือออกไปแล้วก็เนกขัมมะเป็นปกตินะไม่ไป ดูหนังฟังเพลงไม่ไปเสพสิ่งบันเทิงต่างๆเนี่ย รักษาศีลเป็นปกติเลยเนี่ย การทำงานเนี่ยทำด้วยหัวใจอย่างแท้จริงเนี่ย ทำด้วยหัวใจเวลาทำกิจการงานต้องดูแลใครก็ทำงานด้วยหัวใจ ทำออกจากใจเนี่ย ทำทุกอย่างสละออกไปไม่เอาเข้าตัวเนี่ย เป็นการใช้ชีวิตที่มาจากสัมมาเนี่ยออกไปใช้ชีวิตก็เหมือนอยู่ในคอร์สเลยเนี่ยเรียกว่าเป็นคนคนเดียวกันเลยเนี่ย กายภาพก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะ ไม่ทำบาปอกุศลเลยนะจิตใจก็มีแต่ความชุ่มเย็นอยู่ในจิตใจนะชุ่มเย็นมากเข้ามาเข้าเนี่ยกายภาพพัฒนาดีแล้วเนี่ย สภาวะธรรมเนี่ยก็เกิด มีจิตตั้งมั่นขึ้นมาในระหว่างวันเนี่ยพอใจไม่ชุ่มไปกับอกุศล ไม่ชุ่มฉ่ำไปกับอกุศลแล้วจิตใจก็ตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมีอินทรีย์สังวรเป็นปกติเลยเนี่ยถ้าใครเป็นคนคนเดียวกันเลยเนี่ยอยู่แบบเนี้ยก็รู้สึกเป็นปกติออกไปใช้ชีวิตก็เป็นปกติเนี่ย ชีวิตก็เป็นชีวิตที่มีแต่ ธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเนี่ยจิตใจก็ชุ่มเย็น สภาวะธรรมก็พัฒนาไปตามลำดับนะ ใช้ชีวิตไปจิตใจก็ตั้งมั่นระหว่างวันความตั้งมั่นสูงขึ้นสูงขึ้นก็พัฒนาไปตามลำดับใช้ชีวิตทำกิจการงานไปกวาดบ้านนะก็มีความสุขเล็กๆอยู่ในใจมีปิติมีปราโมทย์หล่อเลี้ยงอยู่ในจิตใจจิตใจก็ตั้งมั่นขึ้นมาตามลำดับก็เริ่มเห็นความจริงต่างๆว่าสิ่งต่างๆก็ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ กายใจไม่เที่ยงกายใจเป็นทุกข์นะกายใจนั้นไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเห็นแต่สภาพธรรมที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยก็จะเป็นทางสู่ นิพพิทาวิราคะเนี่ยเป็นไปเพื่อวิมุตติญาณทัสสนะเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ากายภาพกับสภาวะนั้นเนี่ย การฝึกฝนปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการใช้ชีวิต ด้วยการดำเนินอยู่ในเส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์8มีทั้งกายภาพและสภาวะ เป็นเรื่องเดียวกันนะเป็นสิ่งที่สอดรับกันนะ ถ้าจะให้สภาวะธรรมพัฒนาโดยที่กายภาพยัง ชุ่มฉ่ำไปด้วยกามคุณอยู่ยังเร่าร้อนอยู่นะก็เป็นไปได้โดยยากนะเหมือนคนคนหนึ่งถ้ามีความทุกข์มากๆเนี่ยเหมือนคนกำลังอกหักเนี่ยโยมทุกข์มากเลยนะเพิ่งสูญเสียคนรักไปเนี่ย แล้วอยู่ๆไปบอกให้เขา มาฝึกสติกันเถอะรู้สึกตัวเถอะเนี่ยเขาจะฝึกไหมโยมนะเขาก็ ต้องการอย่างเดียวต้องการแค่คนรักเขากลับมาเนี่ย สภาพจิตใจยังไม่พร้อม นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพัฒนากายภาพกับสภาวธรรมเนี่ยต้องเป็นไป ด้วยกันนะเป็นจนเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ก็จะเป็นไปเพื่อความผาสุกนะชีวิตก็มีอิสระ เป็นอิสระเป็นอิสระมีความสบายใจมีความเป็นอิสระมากขึ้นไปตามลำดับด้วยการก้าวเดินอยู่ในเส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์8นะ เดี๋ยววันนี้เราก็ถือโอกาสปฏิบัติธรรมร่วมกันนะกันตามสมควรแก่เวลานะสำหรับคนใหม่บางท่านเนี่ยยัง ไม่มีพื้นฐานเนี่ยก็เริ่มฝึกไปด้วยกันนะเล็กๆน้อยๆก็ค่อยๆฝึกฝนไปด้วยกันตามเหตุตามปัจจัยนั่งสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังดีนะยังเป็นการสร้างบารมียังดีกว่าไปดูหนังฟังเพลงอดทนอดกลั้นไว้นะเป็นการฝึกขันติฝึกจิตฝึกใจให้เข้มแข็งไว้ นะบางท่านก็อาจจะ มีเรื่องราวงานต่างๆเข้ามามากมายนะก็เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นสร้างกุศลกันใหม่ให้จิตใจได้ชุ่มเย็นไปกับกุศลธรรมนะ เริ่มต้นใหม่เนกขัมมะยังไม่ดีพอก็เริ่มต้นใหม่นะ บางท่านเป็นผู้ที่สร้างเหตุปัจจัยมาดีนะกายภาพพัฒนามาดี ไม่ผิดศีลเลยระหว่างวันก็อยู่กับกุศลหล่อเลี้ยงทั้งวันนะบาง ไม่ ไปผิดศีลผิดธรรมนะเนกขัมมะมาตลอดวันเลยเนี่ย สร้างเหตุปัจจัยมาดีเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะ สภาวะธรรมต่างๆก็เกิดขึ้นไปตามเหตุตามปัจจัยพอดูลมหายใจสบายๆเนี่ยก็จะเกิดสภาพธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย พอลมหายใจเบาบางลงไปเนี่ยก็จะเกิด ปิติขึ้นมาเนี่ยกายสังขารระงับลมหายใจเบาบางลงไปก็จะเกิดปิติเนี่ยพอปิติสงบลงเนี่ยก็จะเกิด ความสุขเบาสบายขึ้นมาเนี่ยพอความสุขเบาสบายสงบระงับลงไป ก็จะรู้จิตขึ้นมาได้เนี่ย เมื่อจิตตั้งมั่นขึ้นมาก็จะเห็นตามความเป็นจริงเห็นสภาพธรรมต่างๆตามความเป็นจริงสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยก็รู้ธรรมเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆบางท่านสภาวธรรมไม่เกิดไปตามลำดับก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราก็มาอยู่กับการสร้างเหตุไม่เอาใจไปเกาะที่ผล เมื่อใจไปเกาะที่ผลแล้วก็ย่อมเป็นความทุกข์นะเป็นตัณหานะ ใจอยู่กับการสร้างเหตุก็รู้ธรรมเฉพาะหน้าก็เรียนรู้สรรพสิ่งเรียนรู้ยอมรับทุกสรรพสิ่งก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ยอมรับได้ใจก็ไม่ทุกข์ เย็นได้ก็สบายใจสบายใจได้เพราะว่ายอมรับความจริง ว่าสรรพสิ่งนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ